มัน น่าจะฝั่งลาวบอนี้นะ บอม มาจากฝั่งลาวใช่ไหมหมดเนี่ย
ใช่ใช่ ขนมาทางเรือ
อืม
ขนมาทางเรือ อ้าวมาหุงยาว
อืมยาวเลยเมย อืม อ่าอ๋อม แห่ลูกมองมองอ้าอย่าอ๋อมอย่าอันนี้น่าซื้ออันนี้ เนี่ยไปดับปลาซิวยา
ชิวอะไรอย่าง
เดี๋ยวข่าวเอามาก่อนเดี๋ยวซื้ออันนี้ไปใช้ปลาซิว <laughs> ปลานะอ้อม เนี่ยปลาปลาเนื้ออ่อนน่ะ ปลาเนื้ออ่อนถุงเท่าไหร่นะ ไปไปเดี๋ยวถังใช่ไหมนะ อ๋อ เออปลาชิงชังนะอ๋อมไม่ใช่ปลาซิวนะ ปลาเนื้ออ่อนอ๋อมอ๋อม เอาปลานั่นไปลาบบ้านมืออย่าเอานั่นนะปลานั่นไปลาบ คือปลาตองปลาอย่างก่อน เออปลามันน่ะ น้องฟิลิปปินส์จากกบบ่ เออกบอ่ะ
แล้วก็ส่งรายละเอียดสั่งซื้อตามที่อยู่ได้เลยนะครับ
ฮะ อ้อยต่ออ้อย ต่อต่อ อ๋อต่อดิได้โอ้ยสดสดเลยต่อ เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวก่อน ก่อนหน้า ต่อ ขายแบบไหนต่อนะ ขายยังไง
ขีดละห้าสิบบาท
ขีดละห้าสิบ
ขายทุกอาชีพที่ได้ตังค์ค่ะคุณแม่
มะเขือเทศสวย
เรียนอาชีพใหม่
อ๋อไม่หอมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราไปซื้อไปปลูกเนี่ย อืมหอมแขก
สามสิบ
สดทุกอย่างเลยอ๋อม อ๋อมแผงสดกวนแท้ เห็นละโงกอะต่อ
ไม่จบ
อืม ไต่ หอยใส่ออกมาแล้วคือดิ
สี่โลเกือบห้าโลละ
ปูนาน่ะดูสิ
เขาจะบอกให้หยกไข่ของมังกี้โลครึ่ง
ปูนาเต็มเลย
สี่โล
อย่างเงี้ยเช็ดหน้าอ่า ขายได้ไหนเช็ดหน้านะ
โลละร้อยโลละร้อย
อืมน้องโง่เนี่ย
ตัวตัวตัว
กบ ปูนานะหลายเท
ขายทุกอย่างเก้าบาทนะ
โหล
ยายแข็งยาย
ของมาทั่วดิบ อ๋อตัวใหญ่แท้
แล้วละสองร้อย
ขายยังไงเนี่ย ขายโลเท่าไหร่คะ
โลละร้อยแปดสิบค่ะ
โลละร้อยแปดสิบอันนี้ท่านได้ทอดเป็นหรอแม่ไข่
ย่างค่ะ ย่างเมียนค่ะ
โลละร้อยแปดสิบเลยเหรอเอ้นาอ้อยจะเอาโลนาหุ่นไปไหนเอาไปถามก่อนว่าเขาจะเอาหรือเปล่า ไปใส่เลยช่วงนั้นนะ อันน่าไปจะถามพี่หุ่น
เอาอันไหนอร่อยไม่ใช่อันนี้หรอ มันเป็นพวงของ
กระปูคำไหลนะออม
แม่นบ่มันของภาคอีสาน
พี่จะ น้องโง่อันอันโง่หรือควายอ้อย น้องงัวน้องงู โลเท่าไหร่อ่ะที่ที่อันนี้น่ากินจังเลย
เอาโลเดียว
ไม่ไม่ไม่เจ้านี้น่ากินจัง ไอ้
ตัวสองบาทจ้า
ตัวสองบาทเอง
บาทจ้า
ไหนไหน สอง เอาเขาสวยๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาตัวผู้กับตัวเมียเอาตัวผู้อย่างเดียวเหรอลูก
นี่ตัวเมียน้ำไปเลี้ยง
เอาดูด้วยนะว่าแข็งแรงไก่เนี่ยอย่าเอาตายให้มันนะมันเอาไปเลี้ยงได้
เลยเลย
อืม
สี่ห้าหก ตายแล้วนี่สองบาท
ตัวสองบาทออมพี่ลิฟนะออมจะได้เอาไปเลี้ยงมั้งนะยาตัวละสองบาท ยา ตัวละสองบาทเอาไปเอาไปผ้าหมูพร้อม ตัวละสองบาทอ่ะเนี่ย
เอาจะโตเจ๊
ยังเดินอยู่เลยดูดิลูก หอยเพียงนี้เอาหอยปังบ่ หอยเชอรี่เหรอ
อันนี้หอยนาจ้า
ปูนา ไปย่างกินจี้กินนะนะ โอเค อันเลอะอันที่อันนั้นให้ค่อยแน่แบบ ประมาณนี้นะ อันที่ไปท้องที่เป็นที่ที่จี้มันมันเนี่ย
มันมีตัวแม่บ่เออนี่เด้ตัวแม่นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
จะตก เออ นี่นะจี้มันมันเอาถ้าตายไปเอาได้ตัวตายนะ
เออเอานะแม่ ใส่ตายบ่ได้มี
เออเออเออ
นี่นี่ก็เป็นนี่
เออนี่
โลจักบาทสี่สิบบาทนี่นี่แต่แม่เลยนี่
นี่แบบนี้ ไปจี้กิน
อืมแม่นี่
จี้มันมันนะ
มันมันแหละกับปูยามนี่นั่น มันมันตก
เออ
อันไหน อันไหน
ต้องกระป๋อมมา นี่ปลารสใช่ไหมพี่ลิ อ๋อตัวใหญ่อ้าพี่เล็กกระปูนะคำใหญ่นะพี่
ปูแดงปูแดงไข่ปูแดงแม่ ปูแดง
เออ เท่าไหร่คะสองอันนะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบพี่รีบจ้างใช่ไหม มีไหมยี่สิบบาท บอกให้เตรียมไว้ในกระเป๋า อ๋อ อ่าดอกมาเหรอ เฮ้ยตั๊กแตนนี่หาดูยากเลยนะ รอไปไป อืม กิโลก็มี ถุงเท่าไหร่กิโลนะคือ เอ๊ะอย่างกินเนาะกิโลเนาะ ไปทำอะไรกินนะกิโลวะ มาไป โอ้นี่ไงเมื่อกี้อ่ะพักน้อยเขาอยู่ตรงนี้อ่าดีนะมาอากาศดี ไหน รู้ไหม ไหนหมูปิ้งเธอไม่เห็นมี มีสีแล้วแม่ไม่ชอบที่เขาย่างแล้วใส่สี ใช่ไหม ชอบกินแบบย่างแบบธรรมชาติ
โอ้ บ่ได้แม่นหมา
มะขามเปะมะเมา มีทุกอย่าง ไหน ปลาใช่ไหมจะซื้อปลานี่ไปให้ปลาบาทลาบ สดไหมเนี่ยสดไหม ไม่ต้องซื้อน้ำแข็งไปด้วยนะ อืม อืม เอ้า
เก็บคำปลอบใจไว้รอเธอก็คือบอกเป็นอย่าง
แล้วมันเป็นอย่างนี้เองเหงือก
สองคือแม้เจ้าหลง
อย่างเหงือกเพิ่นนี่แหละค่ะ
เออตัวนี้ตัวนี้ไม่ตัวนี้ดูดูไม่ค่อยซีดเท่าไหร่
ทาง แต่ใจอาย ยังหาคือ เก่า
เท่าไหร่
สิ่งที่น้องเฮ็ดกับอ้ายในมื้อที่ผ่านมา ก็ยอมรับว่าเจ็บและก็เสียใจ ถึงสิเจ็บปวดปานใดหัวใจของอ้ายก็ยังบอกว่า ยังฮักคือเก่าเด้อล่ะเด้อ ลบภาพความหลังกลับมาร่วมทางด้วยเก่าๆ ให้จบจากเขา คำว่าเราเป็น
ได้เลขอะไรมา ได้เลขอะไรหนึ่งสี่กูนะ ขอให้ซื้อหนึ่งสี่ ผ้าถุงก็มีนะ ไม่ชอบเหรอหนึ่งสี่
เจ็บหลัง
เอาข้าวเนื้อเอาถุงเดียวก็พอ อ่ะบ่มีคนมองมัดมันถือไปนี่นะมา
อะไรอ่ะ
เอาน่ะเธอเอาตัวเดียวไม่ได้
อยู่ใกล้กันมัน
ไหนแม่ดูซิตัวนี้น่ะสวยไหมหางมันแหว่งไหมพี่ดิบต้องเลือกว่าหางมันแหว่งไหมลูก
ไม่แหว่งอ่ะคัดมาแล้ว
ดูว่ามันสวยหรือเปล่าประกัด
ตัวนี้สีทอง
ราคาเท่ากันหรือเปล่าคะเอาสีแดงกับสีน้ำเงินน่ะลูกน่ะสีแดงตัวนั้นสวยสีแดงข้างในน่ะ
ตัวนี้ตัวนี้สวยนะนี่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 
เอาไหมอ่ะ สีแดงตัวในน่ะลูกอันที่สองน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะสวยสีแดงน่ะ
ไอ้ ฝาสีน้ำเงินนี่หูช้าง
เออน่ะตัวนั้นน่ะสวยไหนแม่ดูสิเออนี่เห็นไหม สีแดงกับสีน้ำเงินถ้าเธอจะเอาเนี่ยเห็นไหมอ้างามใช้ฟิลิป
อืม
สวยนะอันนี้เอาสองอันนี้แหละเอา
สอง
เอาสองตัวนี่แหละ สวยสวยสวย เออซื้อประกัดไปเลี้ยงล่ะอันนี้แปลกๆอันนี้อันนี้แปลกโอ้โอ้โอ้ตะกร้าผ้าความ
ไม่ตัวนี้ไอ้ร้อยหนึ่ง ลายธงชาติลายธงชาติ
อ๋อตัวนี้ร้อยหนึ่ง ลายธงชาติฟิลิปแต่สีมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ฮะ
นี่ค่ะปลาจีน
ไม่อ่ะ ฟิลิปได้ นี่มันแข็งสิ
จ้าจ้า
มึงเอาคนมึงเลือกเป็นไหมเขาต้มเขาทำยังไง
ก็เนื้อติดหนังไง
ไม่เคยเอาเนื้อติดหนังใช่ไหม
เออ
ที่เขาต้มนะ
เนี่ยแบบนี้แบบนี้เนี่ย
ที่แบบว่าต้มอร่อยอร่อยอ่ะอย่างนี้เหรอ
สุขสันต์ฟาร์มเนาะ
ไปให้บานต้มเนี่ย
อืม
มึงเลือกสิ
ก็เนื้อติดหนัง
กูไม่เคย
อ่ะ
เหรอ หนังมันไม่แข็งเหรอ
อืม
หนังมันจะนิ่มนะครับ
หนังมันนิ่มมันเป็นงัวน้อย
อ๋อ กูไม่เคยซื้องัวน้อยแต่เออ
เนื้อมันก็สีนิ่ม
แล้วก็เครื่องในผสมไหมหรือหรือเครื่องในมันเป็นยังไงอร่อยไหมเครื่องในมัน ผสมเครื่องในหน่อยไหม
เครื่องในรวมได้ได้ครับราคาเดียวหมดเลย
รวมหมดเลยราคาเดียวกัน
ผสมได้หมดเลยทุกอย่าง
เอาเครื่องในผสมไปนิดนึงไหมหรือไงไม่ต้องพวกปอดไม่ต้องหรอ
อืม
อะไรอร่อยล่ะมึงว่า
ต้มเหรอ
เออต้มไง นี่นี่นี่ที่มันมี
เออ
กลับเนี่ยกลับนู่นคุณน่ะ ลองอยากกินนึกอยากกินงัวน้อย เราต้องไปซื้อน้ำแข็งใส่อันนี้ด้วยนะ ก็มาเอาเนื้อ อืม พี่แม่อยากกินลูกไอ้ดำๆเนี่ย โลเท่าไหร่คะลูกเนี่ย อ่ะ ต่อเจ้าขายได้ไหนต่อเจ้านะโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ โลละร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบค่ะ
อันนี้ไปไปไล่ที่ท่าเลยฮุบไป
พี่บ่ได้มันพี่บ่ได้
ฮะแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันมาหรือไม่มา
มันพี่บ่ได้
โอ้ โลได้บ่ยาง
โอ้ยติดแล้วโลไป
โลกว่าคุณบ่ยาง บ่แบงบ่
แล้วแล้วมันเป็นทางแล้ว
โอ้พ่อได้หายากนะ เออมันเยอะไปอ่ะ
เออไป
มึงไม่ต้อง ว่ามันบางคนว่าเขาวางวางไว้ไง
เออมึงต้องลงมันมันอ้อม
แม่มันมาอยู่นี่อ่ะ อันนี้สามร้อยแปดสิบพอดี มึงถึงอันนั้นบอกเราเอาไปเอาที่เขาดึงไว้ก็ได้เออนั่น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 
อันนี้อันนี้ นี่ที่เขาดึงไว้แล้วน่ะเออมาดู
เอาร้อยห้าสิบ โลละสามขีดเอาพ่อหายากเนาะ
เออ
อันนั้นมันเยอะไปสามร้อยแปดสิบอ่ะ
อืม
แต่ละคน กลับไปใหม่ไหมกลับไปเอาลองกอง หิวแอน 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 อืม
ไม่ไหว ไอ้ถุงใหญ่อยู่นะ
โอ้